มาดูความคืบหน้านะครับหลังจากที่ทางเมืองพัทยามีคำสั่งรื้ออาคาร 11 หลัง หลังจากที่มีการก่อสร้างผิดแบบตามกฎหมายควบคุมอาคาร ปัญหานี้ก็ดำเนินคืบหน้ามายาวนานเป็น 10 ปีแล้วนะครับ มาดูเรื่องนี้กันหลังจากที่เมืองพัทยามีคำสั่งให้สถานประกอบการโรงแรมแห่งหนึ่ง อยู่ที่หนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับให้ดำเนินการรื้อถอนอาคาร 2 แห่ง เนื่องจากพบว่าอาคารที่ก่อสร้างเนี่ยผิดแบบตามพรบควบคุมอาคาร ปี 22 นะครับมีการต่อเติมอาคาร 5 ชั้นนะฮะอยู่ๆก็งอกกลายเป็น 7 ชั้น แล้วก็อาคาร 7 ชั้น อยู่ไปอยู่มาอ้าวกลายเป็น 13 ชั้นสองหลังนี้มีคำสั่งให้รื้อซะนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเมืองพัทยาเนี่ยก็รวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งความดำเนินคดีออกคำสั่งรื้อถอนตั้งแต่ปี 2556 ยกนิ้วขึ้นมานับสิครับถ้าใช้นิ้วมือเนี่ยไม่พอนะฮะเพราะ 11 ปีผ่านมาแล้วครับแต่กลับพบว่าจนถึงปัจจุบัน การดำเนินการรื้อถอน 2 อาคารเนี่ยขณะที่อีก1อาคารก็มีการยื่นขออนุญาตก่อสร้างแล้วก็มีการต่อเติมมีการดัดแปลงอาคารซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบและพิจารณาส่วนที่เหลืออีก 8-9 อาคารเนี่ยที่เมืองพัทยาเคยออกคำสั่งไปแล้วเหมือนกันตั้งแต่นู่นแหละปี 56 อย่างที่บอกนี่นะครับปัจจุบันนี้ ก็ยังอยู่นะฮะผู้ประกอบการยังไม่มีการดำเนินการใดๆซึ่งทางเมืองพัทยาก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะได้เรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องซึ่งจะเป็นในส่วนของสำนักการช่างเนี่ยมาชี้แจงแล้วก็จะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่ามีแง่มุมของข้อกฎหมายอะไรสามารถดำเนินการได้เนี่ยก็คงจะดำเนินการไปอย่างตรงไปตรงมาและรวดเร็วนะครับ จากกรณีที่เมืองพัทยาได้มีการดำเนินโครงการปรับปรุงผิวจราจรถนนสุขุมวิทบริเวณแยกไฟแดงจำนวน 4 จุดประกอบด้วยแยกชัยพฤกษ์แยกวัดบุญกาญจนารามแยกมอเตอร์เวย์และแยกพัทยาเหนือโดยสัญญาจ้างการก่อสร้างได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ต้นเดือนเมษายน 2566 และจะสิ้นสุดสัญญาจ้างในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งแผนงานดังกล่าวปัจจุบันได้ทำการก่อสร้างที่แยกวัดบุญกาญจนารามและแยกชัยพฤกษ์แล้วเสร็จก่อนจะเข้าดำเนินการบริเวณแยกพัทยาเหนือทางเข้ามอเตอร์เวย์โดยได้มีการปิดเส้นทางการจราจรส่งผลกระทบต่อการสัญจรไปมาของประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากแต่จะมีการเร่งระยะเวลาในการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามสัญญาก่อนวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยเมืองพัทยาจะออกประกาศชี้แจงต่อสาธารณชนให้รับทราบถึงความคืบหน้าเป็นระยะนะครับ ทั้งนี้มีรายงานว่าการปรับปรุงผิวการจราจรและการดำเนินโครงการไม่เป็นไปตามกำหนดโดยพบว่ายังคงเปิดผิวจราจรและยังมีการเทพื้นด้วยคอนกรีตเสริมแรงรูปแบบหนึ่งที่เพิ่มประสิทธิภาพการรับน้ำหนักด้วยการใช้เหล็กเข้ามาช่วยเหลือในบางพื้นที่ของโครงการกรณีนี้ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าแผนงานของเมืองพัทยามีความล่าช้า และผิดสัญญาประชาคมที่ประกาศไว้อย่างชัดเจน ว่าการก่อสร้างจะแล้วเสร็จภายในเดือนพฤษภาคม บนถนนสุขุมวิทตลอดแนว ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาการจราจรที่ติดขัด และผลกระทบต่อการท่องเที่ยวในภาพรวม ล่าสุดมีรายงานว่านายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร รวมไปถึงผู้รับจ้างภาคเอกชน ที่ได้รับสัมปทานโครงการ โดยผู้รับจ้างชี้แจงนะครับว่าโครงการได้รับผลกระทบจากอุปสรรคหลายด้าน ทั้งจากพายุฝน และการหยุดงานตามคำสั่งของเมืองพัทยา ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว อย่างไรก็ตามครับที่ประชุมมีมติให้ปรับเงินจากปัญหาความล่าช้าจนเลยกำหนดระยะสัญญาที่ทำไว้กับเมืองพัทยา โดยมีอัตราปรับวันละ 114,000 บาท จนกว่างานจะแล้วเสร็จ โดยทางผู้รับจ้างก็ระบุว่าจะดำเนินการให้เสร็จสิ้นภายในระยะเวลา 20 วันจากนี้ครับ